สี่แล้วบ่ล่ะ
ครับผม
สี่ค่ะ
โอ้วันที่สี่นะคะ วันที่สี่หลังหวยออกเนาะค่ะค่ะแม่ครูก็ติดงานนะคะมื้อวานก็ไปทั้งร้อยเอ็ดทั้งศรีสะเกษนะคะ
ครับผม ครับผม
มื้อวันที่หนึ่งแม่ครูก็ไปศรีสะเกษนะคะ ไปรำบวงสรวงกับอาจารย์สมจิตบัดที่นี้เพิ่นก็เพิ่นก็เลยจุดประทัดนะคะ จุดประทัดรอบสุดท้ายแล้วจุดประทัดเพิ่นก็เลยพระอาจารย์เพิ่นก็เลยถือมานะคะแปดหกสองกับห้าสี่จังซี่นะคะ
ครับผม ครับ
แปดหกสองกับห้าสี่บัดนี้แม่ครูก็เลยส่งลงกลุ่มค่ะส่งลงกลุ่มเทิงยากเนาะมื้อนั้นก็เทิงลำเทิงฮ้อนจักหน่อยก็ลงกลุ่มแล้วก็ส่งบางคนก็ส่งบางคนแม่ครูก็บ่ได้ส่งแม่นว่าส่งเพิ่นบ่เอาก็มี
ครับผม
<laughs> แม่ครูก็เลยได้ฟุกนั่นล่ะค่ะฟุกห้าสี่
ส่งให้แตงโมคือกัน
<laughs> ค่ะส่งให้แตงโมแตงโมก็บ่มักค่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าก็แล้วแต่บุญเนาะค่ะอันนี้ก็ได้ก็มีผู้ได้ผู้บ่นะคะมีผู้โชคดีแม่นว่าได้ก็บ่ได้ทุนผู้ลางคนผู้ลางคนก็อยู่ทุนงวดนี้บ่แม่ครูก็สิบ่ได้ทุนอยู่บ่
<chuckles> ครับแต่ยังดีนะครับ
<laughs> ค่ะเพราะอ่าเพราะว่าเราก็ไปทุ่มตัวนั้นเนาะโปะแต้มแรกๆนะคะแล้วก็ธูปปู่ลี่นะคะ
แม่น
ปู่ลี่แปด
ครับ
แปด ห้าเก้าแปดเก้าห้าจังซี้มันไปออกแปดเก้าสี่ผิดตัวเดียวนะคะผิดแต้มเดียวก็จะแม่นเสียดายเนาะค่ะเอาใหม่จังได๋ก็ให้กำลังแรงใจคือเก่านะ
ครับ ครับผม ลดลง ลดลงแต้มหนึ่ง <chuckles>
<laughs> ลดลงแต้มหนึ่งบ่ตรงนะคะ
ครับ ครับ
จั่งใดก็จั่งว่ากันใหม่เลขมันก็ออกบ่งามเนาะค่ะ
ครับ
คือมันห้าสี่กับเก้าสี่จั่งซี้ก็แต่ว่าก็ยังมีผู้โชคดีอยู่ค่ะก็ถือว่าเป็นจั่งบุญแม่ครูก็เป็นจั่งบุญมื้อนั้นคันบ่แม่นไปรำไปถวายก็คือสิบ่ได้
<chuckles> ครับผม
<laughs> มื้อนั้นก็ได้นะคะก็ให้กำลังแรงใจซุคน แล้วแม่ครูก็เอาลงกลุ่มลงกลุ่มอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นอยู่แต่บ่มักจั่งซี้น่ะค่ะแต่ยิ้มก็บ่มัก
บ่มักครับ
เนาะค่ะ ก็นี่ล่ะเราบ่มักเราก็เลยบ่เอา
ครับผม
มันก็เลยบ่ได้ก็เลยถือว่าเออเอางวดนี้ถือว่าสละสิทธิ์งวดหน้าเอาใหม่ค่ะวันที่สิบหกนะคะวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกแปดแม่ครูก็พาทำบุญคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
สำหรับบอกบุญก่อนเนาะค่ะมื้ออื่นแม่ครูก็สิบ่ว่างนะคะมื้ออื่นก็ช่วงบ่ายแม่ครูก็สิได้ออกไป ไปรำไปทำภารกิจนั่นล่ะแล้วก็มื้อวันที่สิบสองมีนานะคะที่วัดที่วัดบ้านเตาไหวัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไหแม่ครูเอาวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ของแม่ครูไปลงนะคะ
ครับผม ครับผม
พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองผู้ใดอยากไปก็ไปเด้อค่ะเด้อร่วมบุญเดือนสี่ของปู่หมานแม่ครูก็เอาหมอลำไปซอยเพิ่นนำนะคะ
ครับผม
ค่ะวันที่สิบสองแล้วก็วันที่สิบสี่อีกนะคะสิบสี่มีนาเนาะค่ะที่บ้านเมยกาฬสินธุ์นะคะที่บ้านแม่ฮันนี่ค่ะที่แม่ครูได้บอกกล่าวไว้ตั้งงวดเจ็ดเจ็ดพุ่นล่ะพร้อมกับอาจารย์ดาวบ้านดอนนะคะผู้ใดบ้านไกลเลียนเคียงไปได้นะคะปลาร้าก็นำไปคือเก่าผู้ใดอยากได้ปลาร้าจังจังรอเอาวันที่สิบสี่นะคะเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะสั่งจองไว้ก็ได้พร้อมกับ ลุงฟ้ากุลาชัยนะคะ นักร้องรับเชิญมีลุงฟ้ากุลาชัย มีสมจิตบ่อทอง ดาวบ้านดอน แล้วก็ทีมงานของเฮาเนาะค่ะ แล้วหมอลำเพิ่นก็สิไปซอยก็มีนะคะพร้อมกับจินตลาหมอลำฝังเพชรนะคะ น้องน้องกิน
จินตลาซองครับผม
<laughs> น้องกิน จินตลาสองนะคะเด้อว่า
ครับผม
แม่สองงานสองงานนี้กลางวันใช่ไหมครับ
จินตลาแท้เด้จินตลา จินตลากลางวันค่ะ
กลางกลางวันครับ
กลางวัน
ค่ะ เป็นกลางวันเด้อค่ะเด้อวันที่สิบสี่เสร็จจากวันที่สิบสี่ยามเว้นยามมื้อคืนต่อบ้านป่าหำอีกบาดนี้
อืม
ค่ะนั่นล่ะ
โอ้ยาว
ยาวแล้วก็พอดีแล้วจากบ้านป่าหำวันที่สิบห้าอีกนะคะ วันที่สิบห้ารำถวายที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะวันที่สิบห้าคือเก่าเฮ็ดพิธีคือเก่าค่ะยามมื้อคืนบาดเนี่ยไอ้ว่าต่อกันยามมื้อคืนแม่ครูก็สิได้ไปจุดธูปเพราะว่ามื้อนี้ขึ้นขันหาปู่ปู่บอกว่าให้แม่ครูไปจุดธูปสิบเก้าดอกพร้อม
ครับผม วันที่สิบวันที่สิบห้า
อืม พร้อมกับอาจารย์สมจิตอันวันที่สิบห้ายามมื้อแลงยามคืน
อืม ครับผม เป็นมื้อสันวันดีสันตัว
เออเป็นมื้อสันวันดีวันที่สิบห้าแล้วก็เราว่าแล้วก็ให้แม่ครูไป
ครับ
ไปบอกกล่าวปู่นาโค
ครับแม่ครูต้องไปเปิดเปิดเอาเย็นครับผม
อืมไปเปิดซะว่าไปเปิดแต่ว่าแม่ครูก็ไปเว้าอยู่ไปเว้าปู่เว้าหยังแต่ว่าปู่ว่าต้องต้องเว้าให้ถูกจุด
ครับ
แล้วก็แม่ครูต้องไปบอกกล่าวซะว่าไปเปิดสถานที่ไปเปิด
แม่นครับ
ทรัพย์สินเงินทองว่าง่ายๆมันจั่งสิเบิกได้จั่งซี้นะคะ
ครับ ครับเมื่อคืนก็มีปาฏิหาริย์ในแม่ครู
โอ้ยมื้อคืนนี้อันนี้เว้าเว้าเรื่องปาฏิหาริย์เนาะยิ้มบัดนี้เนาะ
ครับ ครับผม
เว้าเรื่องปาฏิหาริย์มื้อคืนนี้เนาะแม่ครูหลังจากมาแต่ไปลำก็เลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแนวอยู่แนวกินเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นให้ปู่หมดเนาะค่ะเทิง
ครับ สี่หกทุ่มแล้วล่ะ
พ่อจ่อย อันห้าทุ่มกว่าแม่นบ่
ครับห้าทุ่มกว่า
บัดนี้รถรถบักเบนซ์ก็จอดอยู่รถแดงก็ก็ก็มาถัดมาเนาะนั่งกินข้าวอยู่ดีๆจั่งใดจั่งว่า ไฟขึ้นวาบวาบนาคน้อยว่าไฟขึ้นนั่นแม่ครูก็เหลียวเบิ่ง
บ่เชื่อนาคน้อยแรกเดียวบ่เห็นนะ
บัดนี้พวกกันยิ้มก็อวยหลังใส่ก็บ่เห็นเนาะก็ก็บ่เชื่อแม้แต่แม่ครูเห็นอยู่เห็นไฟขึ้นอยู่ก็วาบ
เออบ่เห็น
ค่ะ
ว่านาคน้อยตาลายนะ
สุดท้าย
ไฟขึ้น
เออว่า
ไฟขึ้น ปาฏิ ปู่เฮ็ดปาฏิหาริย์สิแม่นสามเทื่อค่ะแม่ครู
เออบัดบัดนี้รอบสองเด้บัดนี้ก็ก็
ค่ะ ค่ะ
ก็คนสิเชื่อเนาะรอบสอง
อืม
ค่ะ
บัดนี้แตงโมก็งวกหน้ามา
ค่ะ
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วบัดนี้ขึ้นโดนพร้อมเด้บัดนี้
ครับ
วาบวาบวาบขึ้นบัดนี้กุญแจกุญแจแม่ครูอยู่ในกระเป๋าอยู่ในห้องกระเป๋าบ่ได้วางอยู่นี่ซ้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ำเป็นอันมันเป็นตาเงินหลายนะ
ค่ะ บัด
บัดนี้อั่น
ล็อก เสียงล็อกพร้อมค่ะแม่ครู
<laughs> ล็อกซับ เออเสียงดังก๊อกบาดเนี่ย
ค่ะ
อ่ะบัดนี้ล็อกแล้วเซาแล้วว่าซั่นโดนเติบบาดเนี่ยเยี่ยมลูกขึ้นไปเพิ่นสิไปอะกินน้ำได้ผู้ยิ้ม
ครับ <chuckles>
บัดนี้ท้ายรถบัดนี้ท้ายรถบักเบนซ์เงื้อขึ้น ขึ้นไปหาแม่นมันคนเฮาก็สิสิสิไปกดก่อนเนาะจั่งสิออก
ครับตามที่จริงต้องไปจับอยู่ฝาท้ายแล้วก็เลยว่าไปกดเออ
จับฝาท้ายมันจั่งสิเปิดได้
แม่นครับ
ค่ะ
ของแม่ครูนี่กดก็บ่ออกต้องอันนั้นจั่งใดไปเปิดขึ้นมานี่ซุมนี้ก็หัวใจหักปาพู้นแหล้วบาดนี้บ่มีไผจักคนเหลียวไปแล้วรถวืดขึ้นโอ๊ยเฮ็ดได้ปานนั้นติปู่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
กล้องกับไฟติดตลอดที่ห้องตลอดเลยครับช่วง
ไฟบัดนี้ไฟกล้องกล้องอันนี้เนาะติดอยู่บ้านหั้นคนย่างกายมันจั่งสิ
ครับผม
ค่ะ ถ้า
ไฟ
ครับ
มีคนผ่านไฟมันจะพับขึ้นค่ะ
เออ บัดนี้ไฟก็ขึ้นบาดนี้
ค่ะ
จั่งว่าแม่ครูว่าป๊าดโธ่คักแน่เนาะปู่เนาะ
ค่ะ
<chuckles>
พากันหาอาหารดึกแล้วตายเรียบ แต่ว่าบัดนี้มันก็บ่แน่หามันเป็นหวยรัฐบาลไทย
ค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ
บัดนี้จั่งใดออกบ่ออกแม่ครูก็สิทุ่มเนาะค่ะ
ครับผม
<laughs> มันคักหลาย
ครับ
สิบหก สิบเก้าแม่ลืม
ครับปู่ให้
ค่ะ
อ่าแม่
มื้อนี้เลาก็ว่าสิบหก สิบเก้า
แม่น้องใหม่ หยังเกาะครับ
เออมื้อนี้น้องใหม่เมืองชุมแพนะคะ เพิ่นมีโอกาสได้มากราบ
ค่ะ
ครับผม
คารวะปู่ ปู่ก็เลยว่าให้ค่ามาลำให้พ่อเด้อ พ่อสิให้สิบเก้าบาทมัดจำ
ครับผม
ค่ะมัดจำไว้
ไว้
สิบเก้า
มัดจำน้องใหม่เมืองชุมแพไว้สิบเก้าบาท
ครับ
ค่ะ
พอดีแม่ครูก็ บัดนี้ปู่เลยว่า อั่น แม่ครูว่าสิไปหยิบจับสลากกินแบ่งติ คันไปหยิบก็ไปหยิบโลดว่าซั้น อยู่ท้ายสิบหกเลาว่าจั่งซี้แหม
ครับผม
ค่ะ
ว่าสิบหกแต่ว่าบอกน้องใหม่บอกสิบเก้า
ครับ ก็ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะครับ
ค่ะค่า ค่ะ ค่าตัดชุด ไอ้
เออ ค่าตัดชุด
ไอ้ค่าตัดชุดน้องใหม่เมืองชุมแพก็ สิบเก้า ค่ะ
สิบเก้า เออ ให้ค่าตัดชุดพร้อม พ่อสิเอาชุดแดงว่าซั้น ให้
ค่ะ
ให้น้องใหม่มาลำอยู่หน้าหอ เลาว่า
ครับผม
ให้ ให้ค่าไปตัดชุดสิบเก้าบาทเด้อว่าซั้น เลาว่าแม่นบ่แตงโม
แม่นค่ะ
ครับผม
เออ นั่นล่ะ บัดนี้เลยถามว่ามันมีความหมาย ว่าบ่มีความหมายมันสิเฮ็ดได้ปานนั้นอยู่บ่โลด เลาเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ครับ <chuckles>
เลาก็เว้าเป็นนัยๆเนาะ อันนี้คือ คือ แล้วแต่เนาะค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลแม่นบ่ยิ้ม แต่ว่าแม่นเชื่อบ่เชื่อมันนั่งอยู่มันก็เห็นนะ
ครับผม แม่น
ค่ะ
นั่งเห็นนำกันอยู่เจ็ดแปดคน
ตาค้างเบิดแล้วครับ
ค่ะเที่ยเที่ยเที่ยแรกนี่เที่ย
ค่ะเจ็ดแปดคนตาค้างหมดแล้ว
เที่ยแรกนี่ ไอ้ ลูกหลานยังบ่เชื่อค่ะ
บ่เชื่อ
ยังเถียงกันอยู่ค่ะ
เออเถียงกันว่านาคน้อยตาลาย
ว่านางน้อยตาลาย <chuckles>
ตาลายแต่ข้อยก็เห็นว่าซั้น แม่ครูก็เห็นว่าแม่นรถมา
ค่ะ
เห็นไฟแวบบัดเดียว แต่ว่ามันก็ดับลง
ครับ
บัดประเทศที่สองนี่แวบโดนก็เลยงวกไปเห็น
ค่ะ
เห็นนำกันอยู่ก็ถือว่าเออ
เห็นนำกัน
เอ้า
ค่ะ จน
เลาเล่นให้เลาเล่นโลดปกติ
ค่ะ
บัดอันตอน ตอนเปิดฝากระโปรงทางด้านหลังนี่ติ เนี่ยมันเป็น
เออ
ค่ะ
ตาเงิดหลายน่ะ เปิดเองกุญแจก็บ่ได้อยู่นำจักคนเนาะ
ครับ เมื่อคืนก็ทำคลิปให้เบิ่งอยู่ครับผม
ค่ะ ตอนที่ไฟดับนี่เสียงล็อกพร้อมค่ะแม่ครู
อืม ไฟดับดังแกรกกะติดังก๊อก
ค่ะล็อกเลยค่ะ
จั่งซี้ ป๊าด คือเป็นตาเงิด แต่ว่า โอ้ ปู่ห่าสิเล่น แต่แต่งวดก่อนก่อนนี่นะ งวดแม่ครูสิเฮ็ด อั่น อั่น อิหยังเกาะ เฮ็ดกฐิน
เฮ็ดกฐินครับผม
ค่ะ
เปิดเพลงเอาอยู่ใน อยู่ในรถเบนซ์น่ะ
ค่ะ
<chuckles>
เปิดเพลงเอา เอาแล้วแต่ปู่สิเปิดเด้อ ย้านไฟมันหมดก็ไปดับไว้ ดับไว้แล้วก็เปิดอีก ถึงเวลาแล้วก็ปิดไว้คือเก่า
ค่ะ
ครับ
แต่ก็แบตบ่หมดดอก อิหยังก็บ่หมดคือเก่า สิแม่นปู่นี่ล่ะ คือ คือปู่อยู่ในใจเราเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่ปู่เฮ็ดนี่ก็ถือว่าเป็นอภินิหารก็ว่าได้ ปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ เฮ็ดให้เราเชื่อว่ามีปู่อยู่จั่งซี้นะ
ครับผม
ไปไสทุกแห่งหนที่แม่ครูไปปู่ก็ติดตามไปจั่งซี้นะ อยู่บ้านเลาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ก็ยังว่ามานั่งซุมกินข้าวเห็นนำกันคักแหน่ อยากให้ เอฟ ซี มาเห็นคือสิได้ฮ้องตาค้างหมดเนาะ อยากหัวแต่ท้ายรถขึ้นเองนั่นแหม
ครับผม อืม
<laughs> ตั้งแต่แม่ครูมาจอดอยู่ตอนนี้บ่ขึ้นจักเทื่อดอกแต่ว่ามีแต่เมื่อคืนนี่ล่ะตั้งแต่พัดเป็นรถมาบ่เคยเปิดฝาบ่เคยเปิดเองจักเทื่อ
บ่บ่ขึ้นครับผม เพราะว่ารถมันก็จอดอยู่นี่บ่โดนเนาะครับ
ฝาท้าย
บัดนี้แม่ครู
เออ
บัดนี้แม่ครูก็ไปร้องเพลง
เออเอารถแดงไป
บัดนี้
อืม
ไอ้ปู่มาปู่ก็สิมาลองรถเจ้าของ ก็คิดฮอดรถหลาย <laughs> เออคิดแหน่
เออสิเออ สิว่าบ่ได้ขี่โดดสตาร์ตเลย โอ๊ย อันเนาะ
<laughs> ครับผม
คือเฮ็ดได้คักแน่แท้น้อปู่ก็ถือว่าปู่ก็ยังอยู่ในดวงใจเราแม่นบ่
แม่นครับผม
ก็คือปู่ก็ยังอยู่ลูกหลานก็สักการะกราบไหว้คือเก่าก็อยู่ในใจลูกหลาน
ครับ
แม่นว่าปู่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็คือแรงอธิษฐานเนาะค่ะปู่ก็รับรู้ได้ ปู่ก็สิสื่อให้รู้จักว่าปู่อยู่คือเก่า
ครับผม
บ่หนีไปไสบ่ได้หนีจากลูกจากหลานไปไสจั่งซี้นะแล้วก็วนๆเวียนๆคือเก่าให้ได้เฮ็ดได้สร้างนั่นล่ะบัดนี้ลูกหลานเพิ่นมาเนาะเพิ่นมากราบมาไหว้คือน้องใหม่ขึ้นมามื้อนี้เพิ่นก็มาขอพรปู่ปู่ก็ว่าพ่อพ่อสิเอาให้มาลำเด้อว่าซั้น
ครับ
ให้มัดจำไว้สิบเก้าบาทแล้วก็ชุดพ่อสิให้ใส่ชุดใดปู่เลยว่าให้ใส่ชุดแดงคันชุดแดงบ่มีเงินพ่อสิไปตัดเด้อให้สิบเก้าบาท
ครับผม
บอกว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะเราก็สิบเก้า สิบหกเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งแล้วก็บอกยิ้มบัดนี้บอกยิ้มอิหยังก็ปู่นาโคเก้าสิบเจ็ดติแต่ว่า
ครับผม แต่ ก็
ให้
มีเจ็ด
ปู่
ค่ะ
ฉายา
ชะ ปู่นาโคให้สร้างให้แม่ครูอิหยังเกาะ
อืม
เอฟ ซี
ค่ะ ให้สร้างองค์ปู่นาโค เก้า
เก้าเศียร
เก้าเศียร
เก้าเศียร หนึ่งพระองค์
เออหนึ่งพระองค์
หนึ่ง
แต่ว่ามี
แต่ว่าต้องมีเจ็ด
ต้องมีเกียรติ
ค่ะ แต่ว่าต้องมีเจ็ด
เออมีเจ็ดเต็มโตแล้วว่ามีเจ็ดเต็มโตคันคันคันสร้างพญานาคบ่มีเกล็ดมันก็เป็นเอี้ยนเท่านั้นตั่วเลาว่าเป็น
ครับผม แม่น
ค่ะ
ปลาไหลเท่านั้นตั่วเลาว่าต้องมีเกล็ดมีเกล็ดแท้
ครับอืม
ค่ะ
แน่นอนคันสร้างเลาว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะรอรอฟังอีกเด้อค่ะวันที่สิบห้าปู่สิให้แม่ครูไปจุดธูปจุดธูปเสี่ยงทายน่ะค่ะจุดธูปบัดทีแรกสิบเก้าดอกแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายอยู่หม้องปู่นาโคกำลังสร้างนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
อ้อ
ค่ะ
ให้แม่ครูไปเปิดนะคะให้แม่ครูไปเปิดสร้างจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะไปจุดธูปขึ้นแล้วก็บอกกล่าวเพิ่นงวดก็ส่ำว่าเปิดวังเพิ่นเนาะเปิดวังเปิดทรัพย์สินเงินทองว่าแม่ครูสิเบิกได้เท่าใดเนาะจั่งรอติดตามเด้อค่ะวันที่สิบห้า
ครับผม ครับผม
แต่ว่าส่วนยามเว็นก็รำถวายคือเก่ารำถวายเนาะค่ะพร้อมกับสร้างปู่นี่ล่ะค่ะสร้างอั่น
พระมหาเจดีย์
เออเทิงพร้อมกับมหาเจดีย์มหาเจดีย์ก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะ
กำ กำแพงแก้วครับผม
เออกำแพงแก้วเดี๋ยวนี้สร้างเสยแล้วก็เพิ่นก็มายากตอนนี้ล่ะเทเทคานเทพื้นให้ปู่อยู่ปูกระเบื้องให้เพิ่นนำปู่ลีน่ะ
ครับผม ครับ
เฮ็ดบ้านใหม่ให้เลาเลาสิบ่ให้โชคอยู่บ่งวด
<chuckles>
แล้วก็มีคุณแอปเปิลนะคะเพิ่นสิถวายกลองยาวปู่บ่วันที่สิบก็สิบเอ็ดแม่ครูเบิ่งงานก่อนเนาะค่ะ
อืม ครับ
สิมาถวายรำอยู่นี่ล่ะผู้ใดสิมาก็มาแจกปลาแจกปลาร้านำแจ่วบองน่ะค่ะแจกแต่แจ่วบองเนาะค่ะ
ครับผม
ปลาร้าเป็นขวดนี่ก็ผู้ใดอยากได้นะคะก็ติดต่อมาทางยิ้มทางพ่อเขียดบักแอแตงโมได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะมีส่งให้นะคะ
ครับ
ค่ะจั่งใดจั่ง พบพ้อกันวันที่บ่สิบบ่สิบกับสิบเอ็ดนะคะ
ครับผม
พอดีเขาก็ล่วงไปโลดตัววันที่สิบสองงานบ้านเตาไห
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ
วัดโพชัยบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญนะคะเส้นไปบ้านดุงค่ะบ้านไกลเลียนเคียงไปเบิ่งพบพ้อครับ
ช่วงกลางวันครับ
สมจิตบ่อทองกลางวันหมดมื้อหมดเว็นพู้นล่ะฮอดบ่ายสองบ่ายสามพู้นล่ะเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะค่ะก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะอ่าขอให้สุผู้สุคนโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สาธุค่
สาธุครับ
สาธุสาธุ
ะ
สาธุ
ครับ
สวัสดีค่ะ แตงโม พารวย สวัสดี เอฟ ซี เนาะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ วันที่สี่แล้วเนาะค่ะ วันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ แตงโมสวัสดี เอฟ ซี เนาะค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ตั้งแต่หวยออกค่ะ แม่ครูเราก็ติดงานตลอดเนาะค่ะ เพิ่งได้มาค่ะ ขึ้นหอค่ะ ลูกหลานก็เพิ่งได้มาสักการะกราบไหว้เนาะค่ะ ได้มาขอโชคขอพรค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ น้องใหม่เมืองชุมแพค่ะก็ได้มาขอพรเนาะค่ะ มาคารวะองค์ปู่ชีวขาวองค์ปู่ตาเนาะค่ะ อยู่หอปู่หรือว่าอยู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบค่ะ ได้มาคารวะองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีปะขาว แล้วก็ได้มาขอพรพร้อมเนาะค่ะ ปู่ให้ค่ะ น้องใหม่เมืองชุมแพเนาะค่ะ น้องใหม่เมืองชุมแพถามว่ามีชุดบ่ว่าซั่นว่า มีชุดสีแดงบ่น้องใหม่เมืองชุมแพก็เลยอึกๆอักๆอยู่ค่ะ ยังบ่ได้ตอบเนาะค่ะ เอาจั่งซี้เนาะค่ะ พ่อจะให้ค่าตัดชุดว่าซั่นว่า ให้ค่า อ่า น้องใหม่เมืองชุมแพตัดชุดก็คือสิบเก้าค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้มาลำอีกค่ะ แล้วก็มัดจำค่ะ น้องใหม่เมืองชุมแพก็คือสิบเก้าค่ะ สิบเก้าเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็มีลูกๆหลานๆค่ะคารวะองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตาค่ะ หลายผู้หลายคนค่ะ ว่าจะเป็นอาทิตย์จอยหรือว่าค่ะ ไอ้เสือทองงอกหรือว่าแตงโมเนาะค่ะ แล้วก็แอดยิมค่ะ ได้ขึ้นคารวะปู่เบิดทุกผู้ทุกคนพร้อมได้พี่มงคลชัยค่ะ ปู่ให้ตัวเดียวกันเบิดค่ะ ให้หนึ่งเก้าแต่ว่าพี่มงคลชัยค่ะ ปู่ให้สิบเจ็ดค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางเราก็มีหลายรางวัลค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ แล้วปู่เราก็ยังบอกอีกว่าค่ะ สร้างปู่นาโค ฉายาอิหยังน้อว่าซั่นปู่ว่า ปู่นาโคค่ะ สร้างปู่นาโคเก้าเศียรหนึ่งพระองค์ แต่ว่าปู่ว่ามีเจ็ดอยู่เด้อค่ะซั่นค่ะ ฟังให้ดีเนาะค่ะ ปู่เราบอกว่ายิ้มงวดนี้มีเจ็ดเพราะว่าสร้างปู่นาโคเก้าเศียรหนึ่งพระองค์ แล้วก็มีเจ็ดพร้อมว่าซั่นว่าค่ะสำหรับฉายาของปู่นาโคค่ะ เอฟ ซี เราเตรียมสมุดปากกาไว้เนาะค่ะฉายาปู่นาโคค่ะเก้าเจ็ดหรือว่าเก้าสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ ค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งระหว่างเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสิบเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลขท้ายสองตัวค่ะ ปู่ให้เลขท้ายสองตัวให้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็คือหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าก็อย่าลืมหนึ่งหกนำเด้อค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับค่ะปู่จะให้แม่ครูเราไปเนาะค่ะไปค่ะจุดธูปไปบอกไปกล่าวค่ะอยู่สถานณสถานที่อยู่วัดป่าสาธุโนบลวรารามค่ะ ปู่ให้แม่ครูแต่งขันห้าจุดธูปสิบเก้าดอกค่ะ ไอ้พ่อสมคิดก็แต่งขันห้าจุดธูปสิบเก้าดอกคือกันเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ปู่บอกว่าแตงโมซั่นบ่มีเงินได้บ่ซั่นค่ะค่ะแตงโมคารวะปู่เนาะค่ะ ปู่ให้เอฟให้แตงโมค่ะคันบ่มีหลายจะไปกินก๋วยเตี๋ยวพ่อจะให้พิเศษเอาบ่ว่าซั่นว่าแตงโมก็เลยว่าเอาอยู่ค่ะพ่อพ่อว่าซั่นปู่ให้แตงโมเนาะค่ะให้พิเศษ ให้พิเศษเลยเด้อค่ะ ให้แตงโมอยู่ไสน้อให้แตงโมพิเศษสิบเจ็ดค่ะ อีหลีเด้อแตงโมว่าซั่นว่าพ่อให้พิเศษอีหลีอีหลีว่าซั่นว่าสิบเจ็ดค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังบ่มีโชคเนาะค่ะเราก็สะสมสร้างบุญไปค่ะ เพราะว่าบางท่านคือจั่งแตงโมจั่งซี้แม่ครูส่งมาตัวใดค่ะ แตงโมก็เอามาให้ เอฟ ซี เอามาค่ะสื่อให้ เอฟ ซี ได้ยินแทบสิคุโต แต่ว่าเนาะค่ะ หางประทัดนี่บ่ได้เว้าอีหลีค่ะ <laughs> ค่ะ แต่ว่าแม่ครูเราก็เอาลงกลุ่มนี้เนาะค่ะ แต่ว่าแม่นเอาลงค่ะ บางท่านก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาเนาะค่ะ ขึ้นอยู่กับการสะสมสร้างบุญ เห็นปานใดก็บ่เอาเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มักค่ะ สี่ห้าค่ะสำหรับเลขหางประทัดค่ะแตงโมก็บอกคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านทุกคนแทบสิคุโตที่แม่ครูส่งมาให้เนาะค่ะ แต่ว่าอันหางประทัดนี่ล่ะค่ะบ่ได้เว้าอีหลีค่ะ แตงโมกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ หรือว่าก็ย้าน เอฟ ซี เนาะค่ะ เปลืองหรือว่ามันหลายแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าบางท่านก็คือว่าคือหลายแท้ก็ขึ้นอยู่กับการสะสมสร้างบุญแต่ละคนเนาะค่ะ สิเอาตัวเดียวโทนๆก็บ่ได้ค่ะ ลูกหลานปู่เราก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เราก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งที่ปู่ให้อย่าลืมนะคะค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าค่าก๋วยเตี๋ยวที่ปู่ให้ก็คือสิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบเก้าค่ะ ค่ะค่ะ ตามที่กระกระดาษที่แตงโมโชว์ให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ แตงโมพารวยกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ